สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi CH ค่ะ
ถ้ามองผมแบบนี้อะครับ ถ้าทุกคนเป็นผมจะรู้สึกยังไงครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
อย่ายั่วพี่สิ
คุณครับผม
เอ้า
<laughs>
อ้าวหยัง แม่นหยังบาดเนี่ย
ของหนูไปไหนทำไมหนูมีแบงค์เดียวแล้วพี่ออกมาแล้วก็พี่ก็หยิบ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 ออกมาร้องเพลงเดียวก็ได้ตังค์
เอาก็หนูได้เยอะแล้ว พี่หาได้หนูก็เก็บใส่กระเป๋าตัวเองเหมือนเดิมหนูได้เยอะแล้ว พี่หาได้หนูก็เก็บใส่กระเป๋าตัวเองเหมือนเดิม
โอเคค่ะ
เห็นไหมนี่
คิ งกันอยู่
พี่เก็บเงินไว้ในกระเป๋าแยกต่างหากแต่ตื่นขึ้นมาอยู่ในกระเป๋าเธอหมดเลย
ไม่ได้ค่ะช่วงนี้เราต้องประหยัด
เอาเว้าอยู่เดี๋ยวนี้มูเจ้านอนอยู่น้ำกัน
โอ้โหน้ำบันได โอ้โหน้ำเจ้าบันได ขอบคุณค่ะ
พี่เก็บ
สาธุเด้อลูกแก้วพิเศษ
นี่ขอพรนะลูกแก้ว
ให้แอนอรดีสมหวังในความรักในเทือนี้นะเด้อ
โอ้เพีย
ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่ารักหนูหลงหนู
อย่าเว้าผิดว่ารักเขาหลงเขาเด้อ
โอ้ เกียบเป็นเบาอยู่รักหนูหลงหนูตัวเนาะ